วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ จับชีพจรโลกช่วงเย็นนี้ ซึ่งวันนี้มีประเด็นที่เรียกว่าเป็นประเด็นใหญ่ที่สุดสำหรับวันก็คือเพิ่งจบไปเมื่อช่วงเย็นนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับ
190 แล้วก็
ใช่ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญมีมติว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องมาตรา 190 เนี่ยขัดรัฐธรรมนูญที่สำคัญก็คือขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 68 รายละเอียดเกี่ยวกับ
ครับ ใช่
เรื่องนี้นี่คล้ายๆกับการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาสวเหมือนกันใช่ไหมคะคุณอรรถยุทธ
ใช่ครับเรื่องนี้นะครับเราต้องย้อนกลับไปก่อนว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 190 เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศที่จำเป็นต้องผ่านความเห็นชอบของรัฐสภา ซึ่งมีการยื่นร้องเข้ามาว่าเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ไม่ถูกต้องแล้วก็
ค่ะ
ขัดต่อหลักการบริหารประเทศหรือเป็นการได้มาซึ่งอำนาจการปกครองที่ไม่ได้เป็นไปตามวิถีทางที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้ครับ
ค่ะเรื่
ครับส่ วน
องที่ว่าได้มาซึ่งอำนาจการปกครองที่ไม่ได้เป็นตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในกฎหมายเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือมาตรา 68 ของรัฐธรรมนูญ
ใช่ครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายกับการตัดสินเรื่องที่มาของสวคือแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกัน
ค่ะ
ส่วนแรกคือในส่วนของเชิงเทคนิคซึ่งศาลรัฐธรรมนูญมองว่าเชิงเทคนิคที่ไม่ชอบเนี่ยมี2ประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกคือการเร่งรัดการปิดอภิปรายศาลรัฐธรรมนูญอธิบายว่าในช่วงที่มีการพิจารณาในโดยเฉพาะวาระรับหลักการคือวาระแรกเนี่ย
ค่ะ
คือมีการเร่งรัดปิดอภิปราย แล้วก็ก่อนที่ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย จะปราศัยจะอภิปรายได้จบ ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นการปิดโอกาสในการนำเสนอความเห็นซึ่งเป็นหลักการสำคัญในการนำเสนอและโน้มน้าวสู่การตัดสินใจตรงนี้ศาลรัฐธรรมนูญมองว่า เป็นการทำไม่ถูกต้องแล้วก็ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
อันนี้ก็คือก็คล้ายกับตอนรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาสวเลยเรียกว่าสูตรเดียวกันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนกับประเด็นที่2เหมือนกันเรื่องเวลาในการยื่นคำแปรยติซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องเชิงเทคนิคในกรณีเรื่องการยื่นเสนอคำแปรยติภายใน15วันหรือ30วันตรงนี้เนี่ย ซึ่งเป็นทริคเดียวกันซึ่งเป็นกรรมเดียวกันกับกรณีแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรื่องที่มาสวซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยขัดกับข้อบังคับแล้วก็ขัดกับรัฐธรรมนูญซึ่งไม่ถูกต้องแต่ว่ามันมีเรื่องนึงที่ดูเหมือนว่าจะต่างกับกรณีของที่มาสวเรื่องนึงนะครับก็คือ
ค่ะ
มีการบอกว่าในการพิจารณาเรื่องมาตรา190เนี่ย มีการพิจารณาเป็นรายวรรค
โอ้
คือตามรัฐธรรมนูญเนี่ยพิจารณาว่าควรจะพิจารณาเป็นรายมาตราข้อบังคับการประชุมเพื่อให้เกิดความละเอียดรอบคอบแต่ว่าในการพิจารณามาตรา190เนี่ยมีการพิจารณาเป็นรายวรรคแต่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าประเด็นนี้เนี่ยไม่ขัดนะ เพราะว่าการพิจารณาเป็นรายวรรคเนี่ยได้ความละเอียดและได้ความชอบมากกว่าเป็นรายมาตราจึงทำให้การตัดสินครั้งนี้เนี่ยยังมีบางส่วนที่เห็นชอบตามรัฐธรรมนูญอยู่บ้างครับ
หมายถึงว่าพิจารณาเป็นรายวรรคของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ใช่ คือถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเราจำได้เนี่ยในการพิจารณาเรื่องมาตรา190เนี่ย จะมีการแก้ไขบางวรรค
ค่ะ
เพื่อให้เป็นไปตามสิ่งที่ฝั่งที่ต้องการให้แก้เนี่ยต้องการ เช่นว่า
ใช่ค่ะ
ตัดเรื่องการ รับฟังความเห็นของประชาชนซึ่งอยู่ปลายของวรรคในมาตรานั้นๆนะครับซึ่งมีการแก้ตรงนั้นแต่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าในการอภิปรายเป็นรายวรรคเนี่ยสามารถทำได้ครับ
อืมค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือในแง่ของเทคนิคแต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยคำวินิจฉัยของศาลในแง่ของกระบวนการเทคนิคการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็คือบอกว่ากระบวนการก็ขัดรัฐธรรมนูญเหมือนกัน
ใช่ ครับ ใช่มีประเด็นเดียวเท่านั้นแหละที่ชอบตามรัฐธรรมนูญแต่ว่าอีก2ประเด็นเนี่ยถือว่าไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญครับ
ค่ะซึ่ง
แล้วทีนี้เนี่ยมาถึงตัวสำคัญคือเรื่องของเนื้อหามากกว่า
อืมค่ะ
คือศาลรัฐธรรมนูญพูดด้วยข้อหาต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ที่สำคัญคือบอกว่าการทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศที่ไม่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาเนี่ย เป็นการลดทอนอำนาจของรัฐสภาเป็นการเพิ่มอำนาจให้ฝ่ายบริหารขัดต่อหลักการแบ่งแยกและดุลแห่งอำนาจ
อืมค่ะ
เป็นการตัดสิทธิประชาชนในการตรวจสอบและเป็นการทำหน้าที่ซึ่งขัดกันแห่งผลประโยชน์
ค่ะ
สัตว์
ก็คือว่าม
ครับ
ีหลักสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือตัดสิทธิ์ในส่วนของรัฐสภาที่มีอำนาจในการตรวจสอบถ่วงดุล
ครับ ใช่ ครับ
ให้เสียดุลยภาพซึ่งคำนี้นี่จะเหมือนกับตอนเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาสวเหมือนกัน
ใช่ครับ
เรื่องหลักการตรวจสอบเรื่องดุลยภาพ
ใช่ครับ
ของฝ่ายรัฐบาลกับฝ่าย ของฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติ
ครับ
ค่ะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องอำนาจในการตรวจสอบในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารในการ หนังสือสนธิสัญญาต่างๆของประชาชนอันนั้นก็ถูกตัดไป
ครับ ครับ ในกรณีเรื่องเนื้อหาเนี่ยจะเป็นปัญหาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าการที่ว่ารัฐสภาจะเป็นผู้พิจารณาตัวหนังสือสัญญาเนี่ยหมายความว่าให้ความรอบคอบเพราะว่าหนังสือสัญญาเนี่ยเป็นหนังสือที่มีผลผูกพันกับการผลประโยชน์ของประชาชนทั้งประเทศด้วยกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยประชาชนควรจะมีสิทธิ์ในการตรวจสอบแล้วประชาชนเนี่ยก็ใช้อำนาจผ่านรัฐสภา
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อประชาชนไม่สามารถตรวจสอบได้ก็เกิดความสุ่มเสี่ยงที่จะสูญเสียผลประโยชน์ ศาลรัฐธรรมนูญอ้างไปถึงว่ากรณีข้อตกลงร่วมกันระหว่างไทยกัมพูชา สมัยที่รัฐบาลไทยรักไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญได้อ้างตรง
ต้องค่ะ ยกเป็นตัวอย่างเลย
ยกเป็นตัวอย่างให้เห็นชัดๆเลยว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ผ่านรัฐสภาจะเกิดความเสียหายแบบนั้นขึ้นมาซึ่งถือว่าค่อนข้างชัดเหมือนกันนอกจากนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญยังบอกอีกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้แล้วก็มาตรานี้เนี่ย เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับคนในพรรคเดียวกับคนที่แก้ ใช้คำถึงประมาณนี้เลยนะครับ
คือบอกเลยว่าเป็นคนที่แก้เนี่ยบุคคลส่วนใหญ่เป็นสมาชิกพรรคอยู่
ใช่ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจำได้ ในตอนที่แก้รัฐธรรมนูญเรื่องที่มาสวเนี่ยเขายังไม่ค่อยพูดถึงเรื่องการขัดกันแห่งผลประโยชน์หรือมาตรา122เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
แต่ในครั้งนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญได้พูดถึงเรื่องนี้ชัดว่าเป็นการกระทำที่ขัดกันแห่งผลประโยชน์ครับ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วประเด็นนี้เนี่ยตอนแรกเราก็ยังไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นนะ
ครับ
คิดว่าอาจจะเป็นในแง่ของเรื่องการได้มาซึ่งอำนาจซึ่งไม่เป็นตามวิถีทางที่กำหนดไว้ในกฎหมายแต่ปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญโฟกัสในประเด็นเรื่องการขัดกันแห่งผลประโยชน์ด้วย
ใช่ครับผม
ค่ะแล้วก็อีกประโยคนึงในช่วงท้ายๆเนี่ยที่ศาลรัฐธรรมนูญชี้เลยในแง่ของการตัดอำนาจของการตรวจสอบของประชาชนศาลรัฐธรรมนูญบอกเลยบอกว่าการที่ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยมาอ้าง ยกเหตุผลเรื่องความล่าช้าในการทำหนังสือสัญญาเนี่ย ถ้าไปเทียบกับความเสียหายของประเทศชาติ อย่างหลังเนี่ยมันจะเสียหายมันดูเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่มีความยิ่งใหญ่มากกว่าเพราะฉะนั้นข้ออ้างของรัฐบาลก็คือฟังไม่ขึ้นถ้าเทียบกับระหว่างผลประโยชน์ในการดำเนินการของรัฐบาลที่อาจจะไม่สะดวกกับผลประโยชน์ของประเทศชาติ
ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้ ถึงที่สุดแล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยออกมาคำวินิจฉัยสุดท้ายที่ศาลวินิจฉัยออกมาคือบอกว่ามีมติด้วยเสียงข้างมาก
ใช่
ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 190 ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 68
ใช่ครับ ทีนี้เนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันก็จะคล้ายกับกรณีของมาตราเรื่องที่มาของสวคือว่า ไม่ได้มีคำสั่งว่าร่างรัฐธรรมนูญต้องตกไปหรือเปล่า
ถูกต้องและเรื่องยุบพรรคด้วยนะ
เพราะตอนนี้ แล้วเรื่องยุบพรรคก็คล้ายกันก็คือไม่มีเรื่องยุบพรรค
ค่ะ
คำถามคือตอนนี้
คือ
ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยอยู่ที่นายกเนี่ยนำขึ้นทูลเกล้าไปแล้ว ทีนี้ก็
เหมือนกัน
เหมือนกับกรณีเรื่องที่มาของสวเลยทีนี้ก็ต้องมา วัดใจกันว่านายกรัฐมนตรีจะใช้วิธีการเดิมหรือเปล่า คือขอพระราชทานกลับลงมาครับ
ค่ะคือถ้า เปรียบเทียบกันเนี่ยกับเรื่องการแก้ไขเรื่องที่มาสวเนี่ย ตอนเรื่องที่มาสวเนี่ยศาลจะพูดถึงเรื่องกรณีการยุบพรรค
ครับ
ด้วยคือศาลบอกว่ามีเหมือนกับว่ามีการร้องให้มีการยุบพรรคแต่ยกคำร้องนั้นก็คือไม่ถึงขั้นยุบพรรคแต่กรณีนี้ไม่ได้พูดถึงเลยบอกแต่เพียงว่าขัดรัฐธรรมนูญมาตรา
ใช่
68 ซึ่งตรงนี้ดิฉันยังมองว่าอาจจะเป็นประเด็นไป
ครับ
ให้มีการไปต่อยอดต่อทีหลังหรือเปล่าร้องให้มีการยุบพรรคเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะว่าครั้งนี้ศาลไม่ได้ตัดสินนะว่า ยังไม่ยุบพรรค
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าไม่ได้แตะไป
ใช่ครับ
แต่ทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าผล ต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้เนี่ยแน่นอนว่ามีผลเพิ่มแรงกดดันไปที่รัฐบาลแน่นอน
ใช่ครับ ผลทางการเมืองเนี่ยเกิดขึ้นแน่ๆแหละเพราะว่าจากนี้ไปเนี่ยก็จะมีการนำประเด็นนี้เข้าไปจุดใหม่คล้ายกับว่าเป็นการเติมเรื่องราวให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าจากนี้เนี่ยก็จะมีการชุมนุมใหญ่แล้วความผิดในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะส่งผลให้ รัฐบาลเนี่ยขาดความชอบธรรมมากขึ้นคล้ายกับว่าทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ถูกค่ะเป็นการย้ำว่าผิดแล้วผิดอีก
ใช่
ค่ะ ก็คือว่าในแง่ของทางกฎหมายเนี่ยอาจจะไปเอาผิดตรงๆลำบากนิดนึงก็คือว่าถ้าเราย้อนไปดูเมื่อวานนี้ที่ทางปปช.มีมติ
ใช่
เกี่ยวกับเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเรื่องที่มาสวซึ่งประเด็นสำคัญของเมื่อวานปปช.บอกว่าในส่วนของคุณยิ่งลักษณ์คือปปช.ไม่ได้พูดตรงๆแต่แปลความก็คือว่าคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นนายกเนี่ย ไม่โดนแจ้งข้อกล่าวหา
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนายกก็จะหลุดไปจากประเด็นข้อกฎหมาย
ใช่ครับ
แต่แรงกดดันทางการเมืองยังมีอยู่แต่วันนี้มีประเด็นเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือเรื่อง มาตรา 190 เนี่ยก็อาจจะมีกระบวนการเหมือนกันใช่ไหมคะคุณยุทธให้มองดู
ใช่ ก็คือกระบวนการหลังจากนี้เนี่ยประชาธิปัตย์ก็พูดชัดว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วจากนี้ไปก็จะยื่นถอดถอนกับปปช.แล้วก็กระบวนการทั้งหมดก็จะเข้าสู่ปปช.แล้วก็น่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเหมือนกับที่เราเจอกับที่ผ่านมา แล้วจะเห็นได้ว่า
ค่ะ
ชุดความจริงก็คือเป็นชุดเดิมคือว่าสสกับสวที่เสนอร่างก็เป็นคนเดิม
ค่ะ
ดังนั้นใครที่ไม่ได้เสนอก็ไม่ได้เสนอเหมือนเดิมนะน่าจะเห็นว่าคนที่เข้าข่ายจะผิดก็น่าจะเป็นคนเดิมนะครับคือ308คนแบบเดิม ในขณะที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยก็อยู่ในส่วนที่ไม่ได้เสนอร่าง
ค่ะ ไม่ได้เสนอ
ก็จะพ้นความรับผิดไปเหมือนเดิมเหมือนกันครับ
คือถ้ามองในแง่ของแรงกดดันทางการเมืองต่อนายกเนี่ยอาจจะไม่แรงเท่าที่ควร
ครับ
คือไม่แรงมากเท่าที่มีการประเมินกันในตอนแรกคือถ้าเราย้อนไปก่อนหน้าเมื่อวานนี้ก่อนที่ปปช.จะตัดสินเนี่ยเหมือนกับว่าแรงกดดันจะพุ่งไปที่นายกมาก
ใช่ ครับ
แล้วก็ยังมีการคาดการณ์กันว่าถ้าสมมุติว่านายกโดนแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย หนทางต่อไปก็คือว่านายกอาจจะโดนชี้มูล
ใช่
แล้วอาจจะส่งผลให้นายกต้องโดนบีบหนักจนกระทั่งนายกต้องยอมลาออกหรือเปล่าตามข้อเรียกร้อง
ใช่เพราะกฎหมายเขียนว่าถ้าเกิดชี้มูลขึ้นมาเนี่ยต้องมีการยุติการปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
แม้ว่าจะไม่ต้องยุติปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกก็ตามแต่ถึงตรงนั้นเนี่ยความชอบธรรมของนายกจะยังเหลืออีกหรือเปล่าเพราะว่าเป็นการกระทำที่ใช้คำว่าเป็นการทุจริตต่อหน้าที่ด้วยซ้ำไปดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันไปถึงขั้นนั้นเนี่ยนายกน่าจะโดนแรงกดดันแล้ว
ค่ะ
อาจจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างลงไปก็ได้ครับ
แต่พอมาถึงวันนี้หลังจากที่ปปช.มีมติเมื่อวาน
ครับ
แรงกดดันตรงนั้นมันคลายไปเลยนะ
แต่แรงกดดันผ่านไปจริงแต่วันนี้ ทีมข่าวของเราเนี่ยก็ไม่ได้ไปได้สำรวจตัวเลขมาดูว่าในบรรดา308คนเนี่ยมีคนของพรรคเพื่อไทยกี่คน
ค่ะ
ที่ยังเป็นผู้สมัครอยู่ ปรากฏว่ามีทั้งแบบแบ่งเขตแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อเนี่ย200กว่าคนนะครับ
โอ้
แปลว่าสมมุติว่าการเลือกตั้งในวันที่2เนี่ยเกิดขึ้นมาได้จริงๆแล้วก็
ค่ะได้มาเป็นสส
มีการตั้งรัฐบาลได้มีอะไรได้แล้ววันหนึ่งมีการถอดถอนแล้วถอดถอนได้ขึ้นมาแปลว่า200กว่าเสียงจำเป็นจะต้องหลุดจากตำแหน่งไปนะครับเพราะว่า แม้ว่าการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ในสภาชุดที่แล้ว
คนละส่วนกัน
แต่ ในท้ายวรรคของรัฐธรรมนูญระบุว่าถ้าเกิดโดนถอดถอนเนี่ยเบื้องต้นเลยที่ต้องโดนคือ
คุณสมบัติ
เพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง5ปี อันนี้คือเป็นเรื่อง5ปีก่อนเบื้องต้นอันนี้ยังไม่รวมถึงกรณีที่ต้องไปตีความว่า เป็นคุณสมบัติของการรับสมัครเลือกตั้งที่ไม่สามารถสมัครได้อีกต่อไปตลอดชีวิตหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องมาดูกันนะครับแต่ว่า
ค่ะ
แน่ๆเลยถ้าเกิดเป็นรัฐบาลไปแล้วเนี่ยแล้วถูกถอดถอนเนี่ย200กว่าเสียงเนี่ย
หายไป 200
ไปแน่ๆมีผลกระทบกับรัฐบาลเห็นๆเลยครับ
ค่ะคือจริงๆไอ้ประเด็นนี้นี่ดูเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ทางฝ่ายพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยเขาก็มีการถกกัน
ครับ
แล้วก็บอกว่าอาจจะวางแผนกันคนส่วนนี้ออกไปก่อนคือคนส่วนที่โดนร้องแต่ปรากฏว่าถึงที่สุดพรรคเพื่อไทยเองเขาก็เอาคนส่วนนี้เข้าไปด้วย
ครับ ใช่เท่าที่ดูมาก็คือล้วนๆเลยครับ
ค่ะไม่แน่ใจว่าทางพรรคเพื่อไทยเองอาจจะมองหรือเปล่าว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ถึงสุดท้ายหนึ่งจะมีขึ้นจริงหรือเปล่าสองก็คือถึงสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสภาที่สมบูรณ์และ ทำปฏิบัติหน้าที่ได้หรือเปล่า
หรือไม่ก็อาจจะมองอีกมุมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการถอดถอนจะเป็นไปได้หรือเปล่าเหมือนกันครับเพราะว่าการถอดถอนวุฒิเนี่ยก็ต้องใช้เสียง3ใน5ซึ่งเป็นเสียงที่ค่อนข้างเยอะอยู่ ดังนั้นพรรคเพื่อไทยอาจจะยังวางใจในส่วนนี้ก็เลยส่งเข้ามาครับ
ค่ะแต่จริงๆแล้วถ้าเรามองไปที่ปปช.เนี่ยการร้องไปที่ปปช.มีเส้นทางสองทางนะคะ
ใช่ครับ
คือทางหนึ่งก็คือร้องเพื่อให้ถอดถอน
ครับ
บรรดาสสสวที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ว่าขัดรัฐธรรมนูญนี่แหละแล้วอีกเส้นหนึ่งก็คือว่าเป็นการร้องเพื่อดำเนินคดีอาญา
ใช่
ซึ่งถ้าสมมุติว่าถ้าปปช.มีการชี้มูลเนี่ยคดีจะถูกส่งไปที่ศาลฎีกา
ศาลฎีกาใช่ครับ
ตรงนั้นน่ะน่ากลัว
แต่พรรคเพื่อไทยอาจจะมองว่าตรงนั้นใช้เวลาค่อนข้างนานนะ ก็คงจะวางใจไปก่อนแล้วมองว่าเขาเห็นน่าจะเห็นว่ารัฐบาลหน้าเนี่ยอาจจะอยู่ไม่นานแต่อย่างที่คุณสมฤทัยว่าจริงๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาอาจจะเห็นว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย น่าจะมีปัญหาอยู่ก็เลยไม่ค่อยได้คำนึงถึงเรื่องนี้เท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
นอกจากประเด็นเรื่องประเด็นใหญ่ที่สุดวันนี้เรื่องศาลรัฐธรรมนูญที่มีคำวินิจฉัยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยวันนี้มีประเด็นใหญ่อะไรอีกคะคุณ
วันนี้มีประเด็นใหญ่ที่น่าสนใจก็คือวันนี้มีงานวันเกิดของพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภา รอง
รัฐมนตรี
รัฐมนตรี
ด้วย
รองนายกแล้วก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
อ๋อค่ะ
คุณ
เราลืมตำแหน่งรองนายกของท่านยุทธศักดิ์ไปเลยนะคะ
ยุทธศักดิ์วันนี้มีงานวันเกิดแล้วก็มีนักข่าวไปถามถึงเรื่องปฏิวัติ คุณยุทธศักดิ์ก็ตอบในฐานะที่ว่านายกเป็นคนมอบหมายให้คุณยุทธศักดิ์เนี่ยไปประสานกับผบ.เหล่าทัพเพื่อรับมือในสถานการณ์วันที่13ที่จะถึงนี้
ค่ะ
ก็ถามถึงเรื่องปฏิวัติคุณยุทธศักดิ์บอกว่าในหัวของทหารตอนนี้ไม่มีปฏิวัติหรอก แต่ถ้าเกิดสถานการณ์เลวร้ายขึ้นมาค่อยมาคุยกันใหม่ แปลว่าคุณยุทธศักดิ์ยังไม่ปิดประตูปฏิวัติซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาจากตั้งแต่เมื่อวานที่ มีการคุยกับระหว่างนายกกับผบ.ทบ.ซึ่งมีการตอบกันคนละที่นะครับแต่ทั้งสองคนเนี่ยก็เหมือนกับจะตอบในทางเดียวกันว่าการปฏิวัติเนี่ยคือไม่ได้ปิดประตูตายไปซะทีเดียวครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นประเด็นร้อนๆที่เกิดขึ้นในวันนี้และแน่นอนว่าสถานการณ์การเมือง ยังมีความเข้มข้นแล้วก็เราจะต้องติดตามกัน บางช่วงเนี่ยต้องติดตามกันแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงแต่แน่นอนทุกวันเนี่ยสถานการณ์ก็จะเปลี่ยนไปแล้วอาจจะมีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาอย่างเช่นวันนี้มีศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะวันนี้เย็นนี้ช่วงเวลาของรายการหมดแล้วเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย